ส่วนคนน้องมีนามว่าศรีสุวรรณ อ้าว จะไปไหนล่ะคะ กลับมาทักทายผู้ชมก่อนค่ะ
สวัสดีครับ เออ น้องรัก เราเดินทางมาหลายเพลาแล้ว หยุดนั่งพักเสียก่อนเถอะ น้องศรีสุวรรณ พี่อยากจะได้เห็นวิทยายุทธของน้อง พระอาจารย์ว่าน้องมีความเชี่ยวชาญด้านกระบี่กระบอง
ได้เลยเสด็จพี่
เฮ้ยน้อง นั่นมันชกมวยไม่ใช่เหรอ
อ้าว ลืมไปเสด็จพี่ ผมอยากเป็นบัวขาว เฮ้ยเสด็จพี่ น้องเหนื่อยแล้ว น้องว่าเสด็จพี่ช่วยเป่าปี่ที่เรียนให้น้องฟังเถอะนะเสด็จพี่
น้องอยากจะฟังเพลงอะไร เอ๊ะ เพลงอย่ามโนดีไหม เดี๋ยวพี่จะเป่าให้ฟัง
แอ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 
เมื่อเสียงปี่ดังขึ้น ศรีสุวรรณได้ฟังเสียงปี่ของพระอภัยมณี ก็ทำให้เคลิ้มจนหลับไป
แม่ณถ้ำใต้ท้องทะเล มีนางผีเสื้อสมุทรตนหนึ่ง รูปร่างใหญ่โตมาก นางผีเสื้อสมุทรออกมาว่ายน้ำเล่น เมื่อนางได้ยินเสียงปี่ จึงรู้สึกปั่นป่วนและเกิดความเสน่หา ปิ๊ง อยากได้ชายหนุ่มเป็นคู่ครอง จ๊ะเอ๋ อุ๊ย หล่อจัง รูปร่างกล้ามใหญ่ ใครๆก็มอง ว้ายทนไม่ไหวแล้ว ได้เป็นสามีก็ได้ เมื่อพระอภัยมณีเห็นนางผีเสื้อสมุทรก็ตกใจสุดขีดจนสลบไป นางผีเสื้อสมุทรจึงจับพระอภัยมณีไปไว้ที่ถ้ำใต้ท้องทะเล ด้วยความที่กลัวว่าพระอภัยจะไม่รักนาง นางจึงได้แปลงร่างเป็นสาวงาม โอมมาเลยก็เกยมาเลยก็เกยโอมมาเลยก็เกยมาเลยก็เกยโอมมาเลยก็เกยมาเลยก็เกยเพียง ช่วยกัน ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปจะได้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ แลกเบอร์โทร โอ้โอย
อุ๊ย ใครนี่ สวยกับนางฟ้า
เด็ดพี่คะ ส่งมือแล้วหรือไหมคะ หิวไหมคะ น้องจะนำอาหารมาให้ หรือจะให้น้องนวดคะ
นี่นวดหรือว่าหักกระดูกเนี่ย เวลาผ่านไปสิบปีไวเหมือนโกเจ็ด เอ้า ไม่ใช่ โกหก พระอภัยมณีได้อยู่กินกับนางผีเสื้อสมุทรจนมีบุตรชายชื่อสินสมุทรอายุแปดปี สินสมุทรนั้นมีรูปร่างคล้ายพระอภัยมณี มีเขี้ยวเหมือนแม่ ตาแดงราวดวงอาทิตย์ และมีพละกำลังดุจช้างสาร
พ่อจ๋า แม่จ๋า หนูคิดถึงพ่อกับแม่จัง แม่จ๋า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  ขอหนูดูดนมหน่อยแม่ จุ๊บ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  ตายแล้ว โตจะเป็นหนุ่มจะมากินนมนมอะไรกันเล่า นี่ ไปกินน้ำเต้าหู้ของโรงเรียนสารศาสตร์ตึกเจ็ดนี่ จะได้หล่อเหมือนเจมส์จิ เด็ดพี่คะ น้องออกไปหาอาหารให้เด็ดพี่ทานดีกว่า น้องไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมา บ๊ายบาย อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตื้อสักหน่อย อารมณ์เก่าๆก็เลยมาตื้อสักที ให้เรื่องผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี อกหักอย่างเงี้ยมามาตื้อตื้อตื้อ พ่อจ๋า แม่ไม่อยู่ หนูไปวิ่งเล่นก่อนนะพ่อ ฝากขวดนมหน่อยนะพ่อ
ขณะที่สินสมุทรวิ่งเล่นอยู่ในถ้ำ เห็นแผ่นหินปิดทางอยู่จึงลองผลักดู
เอ้ย
ปรากฏว่าเมื่อแผ่นหินนั้นหลุดออก สามารถมองเห็นหาดทรายและท้องทะเล สินสมุทรรีบหนีออกไปวิ่งเล่น
ปลาปลาปลา ปลาตัวเล็กตัวใหญ่ ว่ายน้ำไป เอ้าว่ายน้ำมา ปลาปลาปลา ปลาตัวเล็ ตัวใหญ่ ว่ายน้ำไป เอ้าว่ายน้ำมา ไปว่ายน้ำเล่นกันดีกว่า โอ้โห กว้างจังเลย อุ้ย นั่นตัวอะไร ตัวมันใหญ่จังพ่นน้ำออกมาเป็นน้ำพุเลย ตัวอะไร ใครรู้จักบอกหน่อย เก่งจังเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวอะไร หางมันยาวยาวท้องมันโต มีลูกอยู่ด้วยอ่ะ มีจมูกแหลมๆเหมือนม้าเลย ตัวอะไร ใครรู้จักบอกหน่อย เก่งจังเลย นู่นนู่นนู่นปลาอะไรฟันแหลมเชียว น่ากลัวจัง มันกำลังไล่กัดปลาตัวอื่นด้วย ตัวอะไรเอ่ย อุ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
นั่นน้องๆ แปลกมากเลยดูสิ ข้างบนเป็นคน ข้างล่างเป็นปลา ตัวอะไรบอกหน่อย เก่งจังเลย เราจับไปฝากเสด็จพ่อดีกว่า พ่อจ๋าพ่อจ๋า มาดูนี่เร็ว ตัวอะไรก็ไม่รู้ ตายละ ลูกไปจับเงือกมาจากไหน ข้างนอกนู่น เราต้องขอโทษแทนลูกเราด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอกเพคะ ช่วยปล่อยข้ากลับไปในทะเลเหมือนเดิมก็พอ
ท่านพอจะพามันหนีออกจากที่นี่ไปได้ไหม
ได้เพคะ แต่ท่านต้องหลอกนางยักษ์ให้ไปจำศีลสักสาม สี่ ห้าวันน่าจะพอ แล้วข้าจะพาท่านไปส่งที่เกาะแก้วพิสดาร
ลูกสินสมุทร ลูกพาพ่อเงือกกลับไปปล่อยที่เดิมด้วยนะลูก
ได้จ้าพ่อจ๋า โอเคนะคะ นะคะ เจอกันสักแป๊บหนึ่ง โอ้ยคิดถึงจังเลย ไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะ นะคะ ออกมามาหากัน รู้รู้บ้างหรือเปล่า คนที่เหงาเขาอยากเจอ โอ้ยหนักจังเลย เด็กพี่ขา น้องกลับมาแล้วค่ะ เด็กพี่ขา เราเข้าห้องนอนกันเถอะค่ะ นอนนะคะ น้องจะร้องเพลงกล่อมให้พี่หลับ โยกเยกเอ่ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ มาหางอ
ตีแห้งแท้
กอดคอโยกเยก
หายอีหลีแล้วนะ
ร้องแค่แป๊บเดียวก็หลับแล้ว ขณะที่นางผีเสื้อสมุทรและพระอภัยมณีกำลังนอนหลับอยู่
ตีบักอย่างแฮงเลย
นางผีเสื้อสมุทรก็ตกใจตื่นขึ้นมา เด็ดพี่เด็ดพี่เด็ดพี่แล้วค่ะเด็ดพี่คะ น้องฝันร้ายเพคะ ฝันว่ามีปีศาจหน้าตาน่าเกลียดน่าเกลียดจะมาหักคอน้อง โอ๊ยน้องกลัวมากๆเลย
ใจเย็นๆน้อง พี่ว่าน้องน่ะน่ากลัวกว่าผีอีกนะ อ้าว ไม่ใช่ น้องฝันร้ายจะกลายเป็นดี พี่ว่าน้องควรจะไปถือศีลสักสี่ห้าวัน น้องจะได้สบายใจ
จริงหรือเพคะงั้นน้องไปตอนนี้ดีกว่า จูจุ๊บ น้องไปก่อนแล้วนะเพคะ อย่ารีบคิดถึงน้องนะเพคะ เดี๋ยวมา บ๊ายบาย
แต่แต่แต่
แต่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 
ชัยโย ฮ่าฮ่าฮ่า ไปได้สักทีนางยักษ์ขมูผี
เมื่อถึงวันที่นัดหมาย พระอภัยมณีจึงให้สินสมุทรเปิดประตูถ้ำเออ แล้วออกไปพบกับครอบครัวของเงือกเฒ่า ทั้งหมดพากันเดินทางไปเกาะแก้วพิสดาร
เฮ้ยโฟกัส
พระอภัยนี่คือครอบครัวของหม่อมฉัน นี่ภรรยาแสนสวย แล้วนี่ก็ลูกสาวสุดเซ็กซี่ของหม่อมฉัน ให้สินสมุทรขี่หม่อมฉันไป ส่วนท่านก็ไปกับลูกสาวของหม่อมฉันละกัน
นี่น่ะหรือลูกสาวท่าน ขนาดเป็นปลานะ ยังสวยเหมือนมิสไทยแลนด์เวิลด์เลย
จากนั้นทุกคนก็พากันออกเดินทาง ไปเร็วไปเร็ว ขอขี่หลังหน่อย ปลาปลาปลา ปลาตัวเล็กตัวใหญ่ ว่ายน้ำไป เอ้าว่ายน้ำมา ปลาปลาปลา ปลาตัวเล็กตัวใหญ่ ว่ายน้ำไป เอ้าว่ายน้ำมา ครั้นผ่านไปได้สามคืน นางผีเสื้อสมุทรจำศีลกลับมาถึงถ้ำ เด็ดพี่คะ เด็ดพี่คะ น้องกลับมาแล้ว เด็ดพี่คะ ลูกสินสมุทรเด็ดพี่ เอ๊ะ หายไปไหนกันหมดนี่
นางผีเสื้อสมุทรเดินหาลูกและสามีด้วยความเป็นห่วง เมื่อหาเท่าไหร่ก็ไม่พบ นางจึงโกรธมาก จึงแปลงกายเป็นนางยักษ์ โอมมะละกะเกยมะละกะเกยโอมมะละกะเกยมะละกะเกยโอมมะละกะเกยมะละกะเกยเพียง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเห็นผัวฉันไหม ใครเห็นพระอภัยมณีบ้างไหม ลูกสินสมุทรด้วย เด็กๆเห็นไหม ถ้าไม่มีใครเห็นเดี๋ยวจะลงไปหาเอง
ณ เกาะแก้วพิสดารมีผู้คนอาศัยอยู่บนเกาะมากมาย
เซ็งว่ะ โคตรเซ็งเลย เป็นอะไรกันเนี่ย
ก็เซ็งอะดิ
ก็วันเนี้ยคนหายไปไหนกันหมดเนี่ย
ไปหาคนกันดีกว่า
เอ๊ะ เอ๊ะ นั่นหางอะไร นั่นนั่นนั่นลูกกับสามีเรานี่ ใคร ใครบังอาจพาลูกกับสามีเราหนีนะ
นางผีเสื้อสมุทรรีบวิ่งตามกลุ่มพระอภัยมณีจนเกือบจะทัน เร็วๆนางเงือก นางผีร้ายจะตามมาทันแล้ว เร็วๆ
เหล่านางเงือกรีบว่ายน้ำ แต่ก็ไม่พ้นนางผีเสื้อสมุทร นางผีเสื้อสมุทรคว้าพ่อเงือกได้ ก็จับมาหักคอจนตาย และไล่ตามมาอย่างกระชั้นชิด จากนั้นก็จับแม่เงือกได้ทัน ก็จับมาบิดตัวจนขาดตาย ณ เกาะแก้วพิสดารมีฤาษีอยู่ตนหนึ่ง ตัวฉันนั้นเป็นพระฤาษี วันวันไม่มีอะไรทำ ได้แต่นั่งเล่นไปวันวัน ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยพวกเองไปไหนกันหมดมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วพระเจ้าตา
พวกเองดูนั่นสิตัวอะไร ตัวอะไรไม่รู้แปลกๆพะยะค่ะ พระฤาษีมองเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด จึงร้องเรียกจึงร้องเรียกให้นางเงือกและพระอภัยรีบขึ้นมาเกาะแก้วพิสดาร
พระเจ้าตาขา ช่วยลูกด้วยเถอะค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ข้ารู้ข้าเห็น หญิงรู้จัก ชายรู้จัก ไม่ต้องห่วง นางผีเสื้อเอ้ย เจ้าน่ะเป็นยักษ์จะมาสร้างบาปกรรมอีกทำไม ดูสิทุกวันนี้หน้าตาของเจ้ายังน่าเกลียดดูไม่ได้อยู่แล้ว ตายตายไอ้แก่บังอาจมาว่าฉัน แกแกตาย
น้องผีเสื้อจ๋า อย่าทำร้ายใครอีกเลย พี่ขอละน้อง
เด็ดพี่คะ กลับมาอยู่กับน้องเถอะค่ะ น้องรักเด็ดพี่นะคะ
น้องจ๋า พี่เป็นมนุษย์แต่น้องเป็นยักษ์
ไปยืนบังกัน
จะอยู่ด้วยกันได้อย่างไร
ได้สิเพคะ ถ้าเด็ดพี่กลับมาคราวนี้ น้องจะแปลงกายเป็นยาย่าหรือยาย่าหญิงเพคะ
น้องจ๋า พี่ว่าเราต่างคนต่างอยู่เถอะนะจ๊ะ
นางผีเสื้อสมุทรได้ยินดังนั้นก็โกรธจะเดินเข้ามาที่เกาะแก้วพิสดารแต่ว่าท่านฤาษีได้ไล่เวทมนต์ไว้ โอมอปัจเชเยอปติเทเทนาอปัจเชยาอปติเทเททึงอปัจเชโยอปติตืดตืดตืด จึงทำให้นางยักษ์ไม่สามารถขึ้นมาที่เกาะแก้วได้
เยสาหัวโลด
น้องจ๋า กลับไปเถอะ พี่ขอร้อง
ไม่ น้องจะอยู่กับพี่ ถ้าเจ้าไม่กลับ เห็นทีที่ข้าจะต้องจัดการเจ้า ไอ้ฤาษีแก่ ข้าไม่กลัวเจ้าหรอก
ท่านฤาษี ข้าขอร้องล่ะ อย่าทำอะไรเลย น้องผีเสื้อจ๋า กลับไปเถอะ ไม่อย่างนั้นพี่คงจะต้องเป่าปี่ไล่น้องไป
ไม่ น้องไม่ไปไม่ไปไม่ไป
พระอภัยมณีเห็นว่าคงไล่นางยักษ์ไม่สำเร็จจึงเป่าปี่ เมื่อนางยักษ์ได้ยินเสียงปี่จึงทำให้อกแตกตาย
เมื่อนางยักษ์ตาย พระอภัยมณีก็อาศัยอยู่ที่เกาะแก้วพิสดารอยู่กับนางเงือกและสินสมุทรอย่างมีความสุข